คุมโชคชะตา คว้าความสำเร็จ นโปเลียน ฮิลล์ และนี่คือ สามสิบ แนวคิดจากนโปเลียน ฮิลล์ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถคุมโชคชะตาตัวเองได้ ไปฟังกันครับ ข้อหนึ่ง ความสำเร็จย่อมเป็นของคนที่มีความพยายาม ในเมื่อมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียหาย มีแต่ได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นจงใช้ความพยายาม คุณค่าของเราจะอยู่ที่ความกระตือรือร้นของเรา เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการคือ พวกเขาปราศจากความกระตือรือร้น เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยสามารถที่จะบรรลุความสำเร็จได้ทุกๆอย่างเลย ที่ตัวเองเนี่ยมีความกระตือรือร้นอย่างไร้ขีดจำกัด ข้อสอง ก่อนที่เราจะสามารถได้รับความสำเร็จในด้านการขาย เราจะต้องเอาชนะความรู้สึกประมาทให้ได้ซะก่อน นั่นก็คือการควบคุมน้ำเสียงของตัวเอง การควบคุมน้ำเสียงเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญของกระบวนการขายทั้งหมด ค้นพบว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้วิธีนี้ คุณจะสามารถควบคุมมันได้ดีขึ้น ข้อหนึ่ง พูดเสียงดังมากขึ้น จงพูดออกมาให้คนอื่นๆเนี่ยสามารถได้ยินคุณและรับรู้อย่างชัดเจนว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ข้อสอง พูดอย่างรวดเร็ว แล้วก็จดจ่ออยู่กับเรื่องที่คุณพูดเท่านั้น จ้องตาคนที่เขารับฟังคุณด้วย ข้อสาม หยุดเป็นจังหวะและเน้นถ้อยคำ หยุดในจังหวะที่ควรหยุด เน้นตรงคำที่เป็นคำสำคัญ ข้อสี่ รักษารอยยิ้มในน้ำเสียงของคุณ ข้อห้า ปรับระดับเสียงของคุณให้ต่างระดับเข้าไว้ เสียงที่มีระดับเดียวกันเนี่ยย่อมน่าเบื่อและชวนต่อต้าน จงลดระดับเสียงของคุณลงครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคอยเงี่ยหูฟังคุณ แล้วปรับเสียงเพื่อเน้นบางคำที่เป็นคำสำคัญก่อน ก่อนที่จะกลับไปสู่เสียงระดับปกติของคุณ ข้อสาม จงใช้พลังแห่งจิตใต้สำนึก บางครั้งเนี่ยการที่เราเนี่ยพูดย้ำๆซ้ำๆกับตัวเองในเชิงลบ ก็มีแต่จะได้ผลลบนะครับ เช่น ฉันไม่สามารถ ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้หรอก เปลี่ยนใหม่เป็น ฉันทำได้ ฉันทำได้ทุกอย่างเลยที่ฉันอยากจะทำ การพูดกับตัวเองในเชิงบวก ย้ำๆซ้ำๆ จะทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อคุณย้ำบางสิ่งบางอย่างต่อตัวคุณบ่อยครั้งมากเท่าไหร่ จิตใต้สำนึกของคุณจะยอมรับว่าสิ่งนั้นเป็นความจริง ถ้าหากว่าตอนนี้คุณกำหนดเป้าหมายที่มีเหตุผล และเป็นไปได้ โดยไม่ได้ละเมิดกฎแห่งพระเจ้าหรือว่าสิทธิแห่งเพื่อนมนุษย์ จิตใต้สำนึกจะช่วยให้คุณบรรลุสิ่งนั้นได้เร็วขึ้น เช่น ถ้าคุณต้องการขายอสังหาริมทรัพย์ มูลค่าหนึ่งล้านบาทภายในปีนี้ ทุกๆเช้ามองตัวเองหน้ากระจกเงาและพูดออกมาว่า ฉันจะออกไปขายอสังหาริมทรัพย์หนึ่งล้านในปีนี้ ฉันจะออกไปขายอสังหาริมทรัพย์หนึ่งแสนในเดือนนี้ เดือนละหนึ่งแสนเป็นต้น จงย้ำกับตัวเองเนี่ยอย่างน้อยห้าสิบครั้งในตอนเช้าและก่อนเข้านอน เพื่อเป็นการวิงวอนขอการนำทาง ข้อ สี่ จงเตรียมตัวเองให้พร้อม ถ้าหากคุณเชื่อว่าหลักแห่งความสำเร็จใช้ได้ผลกับคุณเช่นเดียวกันกับคนอื่น แม้ว่าประสบการณ์ตอนนี้ สภาพแวดล้อม หรือคุณเนี่ยจะอยู่ในสภาพใด ถ้าหากคุณเชื่อว่าคุณถูกโชคชะตากำหนดมาให้ล้มเหลว คุณก็จะไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลย เพราะว่าคุณก็จะล้มเหลวอย่างแน่นอน จิตใจของเราเนี่ยมันมีความสามารถอย่างหนึ่งครับ ที่จะเปลี่ยนความคิดของเราไปเป็นสิ่งที่คู่ควรกับมันเสมอ ถ้าคุณเนี่ยปล่อยให้จิตใจของคุณหมกมุ่นอยู่กับความคิดถึงความยากจน ความล้มเหลว คุณสามารถมั่นใจได้เลยว่า คุณจะต้องกลายเป็นคนที่ล้มเหลวแน่นอนครับ ข้อ ห้า คุณเป็นผลผลิตของพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม ร่างกาย จิตใต้สำนึกของคุณ ประสบการณ์จากความคิด การกระทำของคุณ ตำแหน่งที่อยู่และทิศทางของคุณ ในเวลาและอวกาศ และบางอย่างนอกเหนือจากนั้น รวมทั้งอำนาจที่คุณรู้จัก แล้วก็ไม่รู้จัก คุณคือคนสำคัญที่สุดที่มีชีวิตอยู่ ตราบเท่าที่คุณและชีวิตของคุณเกี่ยวพันไปถึง คุณมีศักยภาพที่แฝงอยู่ภายใน ที่จะใช้ดึงดูด ควบคุม กลมกลืนกับสิ่งต่างๆ เนื่องจากว่าคุณมีสมองและระบบประสาท ที่คุณสามารถใช้สร้างนิสัยที่ถูกต้อง กับการเรียนรู้จากจิตสำนึกของคุณ ให้มีผลต่อจิตใต้สำนึกของคุณ คุณคือจิตใจที่มีร่างกาย จิตใจของคุณประกอบไปด้วย พลังแฝงคู่หนึ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งมีอำนาจมหาศาลเมื่อใช้มันอย่างเหมาะสมก็คือ จิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ข้อ หก ความรู้คืออำนาจ แต่การที่นำความรู้มาใช้มันคืออำนาจต่างหาก ข้อ เจ็ด คุณสามารถที่จะทวีผลงานของคุณขึ้นเป็นสองเท่า ด้วยอำนาจแห่งจิตใจ คุณสามารถที่จะนึกเห็นความสำเร็จเป็นทวีคูณของคุณได้ ให้คุณเขียนคำว่า พรุ่งนี้ฉันจะ จากนั้นเนี่ยถึงตอนนี้จงพักผ่อนอยู่กับที่สักสิบห้านาที เปิดใจของคุณ แล้วถามตัวเองว่า ฉันจะทำอย่างไร เพื่อให้ฉันไปถึงเป้าหมาย จากนั้นให้เวลาสักครู่ เขียนความคิดของคุณออกมาตามที่มันปรากฏในภาพในหัว ปล่อยให้ไอเดียลื่นไหลซะบ้าง เขียนใส่สมุดของคุณครับ ข้อ แปด คุณจะต้องรู้ชัดว่าคุณต้องการอะไร และอะไรคือสิ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อจะได้มันมา คุณจะต้องเชื่อว่ามันจะต้องทำได้โดยตัวคุณเอง ซึ่งแน่นอนมันอาจจะยากสักหน่อยตอนเริ่มต้น แต่ถ้าคุณทำต่อไปมันก็เรียกว่าภาวะโฟลว์ ข้อ เก้า คุณจะต้องฝึกที่จะยอมรับในการเรียนรู้ การเชื่อมสายสัมพันธ์ การดูดซึม การนำไปใช้งาน สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ทั้งหมด ได้ยิน ได้ฟัง ได้อ่าน ทำให้มันมีประสบการณ์เข้าไว้ และคุณจะรู้ว่าถ้าเราเนี่ยยอมรับ เชื่อมความสัมพันธ์ ดูดซึม หรือย่อย หรือตกผลึก ให้เป็นส่วนประกอบของตัวเรา ประยุกต์และนำไปใช้ประโยชน์ คุณจะสามารถเป็นคนที่กลายเป็นสิ่งที่คุณอยากจะเป็นได้ ข้อสิบ เป็นผู้ฟังที่ดี จดจ่อกับการฟังที่ดี และให้คิดว่าคนที่เขาพูดกับเราเนี่ย เขากำลังเป็นเพื่อนสนิทของเรา ยกตัวอย่างเช่น คุณไปฟังคำบรรยายหรือว่าตามสัมมนาต่างๆ ให้คิดว่าคนคนนั้นเนี่ยเขากำลังพูดกับเรา ให้เราถามตัวเองว่า คำที่เขาพูดเนี่ยมันหมายความอะไรสำหรับฉัน เพราะฉะนั้นเมื่อคุณใช้สูตรนี้ในการรับฟังอย่างจดจ่อตั้งใจ คุณจะได้อะไรมากกว่าคนอื่นซะด้วยซ้ำ ข้อสิบเอ็ด ถึงแม้ว่าการลงมือทำงานเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่าคุณขาดการเชื่อมโยงกับสถานะหรือความต้องการของคุณ แล้วหลังจากนั้นคุณก็ดูดซึมเพื่อให้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของคุณมันจะดีกว่า ความคิดดีๆเนี่ยอาจจะดูดซึมหรือย่อยได้ยาก การทำเช่นนี้จะต้องอาศัยวิธีสามขั้นตอนก็คือ ข้อหนึ่ง อาศัยความเข้าใจ ข้อสอง อาศัยการตรวจสอบ ข้อสาม อาศัยความมั่นคง เมื่อคุณยอมรับได้ว่ามันใช่แล้วสิ่งนี้ ความคิดนี้มันใช่เลย หรือวิธีเนี้ยมันใช่เลยสำหรับฉัน มันก็จะกลายเป็นนิสัยของคุณ ข้อสิบสอง เรามีอำนาจที่จะเลือก เลือกทุกอย่างที่เราอยากจะเป็น เราจงทำตามเสียงหัวใจตัวเอง ตามอารมณ์ความรู้สึกของเรา นั่นคืออำนาจที่กระตุ้นเรา ข้อสิบสาม จิตใจของเราเป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ที่เราสามารถที่จะควบคุมได้ ปัญหามันอยู่ที่เราจะควบคุมมันหรือเปล่า หรือว่าเราจะปล่อยให้มันเนี่ยควบคุมเรา โดยตกไปอยู่กับคนอื่น คำวิพากษ์วิจารณ์ หรือคำตัดสินอื่นๆ จงจำไว้ว่าการเลือกเนี่ยย่อมเป็นสิทธิของคุณโดยชอบธรรมโดยกำเนิด การที่คุณเนี่ยจะเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ คุณจะต้องมีพลังงานในเรื่องของอารมณ์ มีความสมดุลในอารมณ์ ความสำเร็จของเราเนี่ยเป็นผลมาจากการควบคุมจิตใจ การฝึกหัดที่คุณจะควบคุมจิตใจ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ตลอดเวลา มันคือการชนะสภาวะการ นักคิดในทางสร้างสรรค์ย่อมรู้จักเลือกปฏิบัติ เลือกที่จะคิดและนิยมความจริง ข้อสิบสี่ ไม่มีใครที่จะทำอะไรลงไป โดยปราศจากเครื่องกระตุ้น จงทำให้มั่นใจว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยในกลุ่มหุ้นส่วนของคุณ หรืออาจจะเป็นทีมงานขายของคุณ เขาจะต้องได้รับบางอย่าง เป็นผลตอบแทน ค่าตอบแทนที่คุ้มค่า กับขนาดของงานที่เขาทำให้กับคุณ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกไม่พอใจ จงทำให้พวกเขาอิ่มท้อง แล้วก็มีความสุขกับค่าตอบแทน ข้อสิบห้า คุณจะต้องมีความเชื่อมั่นในตนเอง ก้าวแรกและก้าวสำคัญที่สุดก็คือ การนำเอาพลังงานอันยิ่งใหญ่มาใช้ นั่นก็คือความมั่นใจและพลังแห่งการเสนอแนะตนเอง ซึ่งสามารถควบคุมจิตใจได้ สิ่งใดก็ตามที่คุณเชื่อ สิ่งนั้นก็เกิดขึ้นได้ พลังนี้เราเรียกว่าการเสนอแนะตัวเองหรือว่าความเห็นชอบด้วยตนเอง และนี่ก็คือการสะกดจิตตัวเองล้วนๆว่าให้ตัวเองมั่นใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ก็จะเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมั่นในตนเอง ข้อ สิบหก คุณจะต้องควบคุมและบังคับอารมณ์ อารมณ์ของคุณจะต้องอยู่ในความควบคุมซะก่อน คุณจึงจะสามารถมั่นใจในการแสดงออกท่าทีในทางสร้างสรรค์ได้ หากคุณปราศจากการควบคุมแล้ว คุณก็จะเหมือนกับคนที่นั่งอยู่บนหลังม้าที่คึกคะนอง ที่ไม่สามารถจับสายตาได้เลย เพราะฉะนั้นการควบคุมอารมณ์ของคุณจะต้องรู้จักอารมณ์ซะก่อน อารมณ์สร้างสรรค์ก็คือ ความรัก กามอารมณ์ ความหวัง ศรัทธา ความกระตือรือร้น ความซื่อสัตย์จงรักภักดี ความปรารถนา ส่วนอารมณ์ทำลายก็คือ ความเกลียดชัง ความโกรธ ความพยาบาท ความโลภ ความโกรธ ความงมงาย อารมณ์เป็นแรงผลักดันในการกระทำ มันสามารถที่จะยกระดับคุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเชื่อเฉพาะอารมณ์ในทางทำลาย คุณก็จะถูกควบคุม แล้วก็สร้างความหมายเชิงลบ พฤติกรรมเชิงลบ คุณจะต้องควบคุมนิสัยของคุณ โดยการใช้ความคิดและอารมณ์ของคุณนำ จงสร้างนิสัยครอบงำความคิดของคุณ ไว้ด้วยสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต คุณต้องการอะไรล่ะในชีวิต ข้อ สิบเจ็ด จงจำไว้อย่าได้ลืมว่า คุณมีเสรีภาพที่จะพูดและทำอะไรก็ได้ในประเทศที่มีคุณธรรม คุณมีอภิสิทธิ์ส่วนตัวที่จะควบคุมและบังคับจิตใจของคุณอย่างเต็มที่ ให้ไปสู่จุดหมายใดๆก็ตามที่คุณต้องการ คุณได้รับความซื่อสัตย์จากทุกๆคนเลย คุณมีพลังอำนาจที่จะแปรเปลี่ยนเคราะห์กรรม โอกาส และความพ่ายแพ้ไปสู่อำนาจสร้างสรรค์ คุณมีอภิสิทธิ์ที่จะให้อภัยต่อคนที่ขัดขวางและทำร้ายคุณ คุณมีอำนาจที่จะควบคุมอารมณ์ทุกอย่าง แล้วแปรเปลี่ยนไปสู่พลังสร้างสรรค์ คุณมีสุขภาพสมบูรณ์ที่มั่นใจได้ ข้อ สิบแปด เรารู้องค์ประกอบพื้นฐานสำคัญของการรักษาท่าทีจิตใจในทางสร้างสรรค์ เพื่อสร้างพลังแห่งการชักจูงเพื่อ ข้อ หนึ่ง กำหนดจุดมุ่งหมายของคุณเอาไว้ แล้วลงไปหามัน ข้อ สอง ก่อตั้งกลุ่มหุ้นส่วนกับผู้อื่น ข้อ สาม สร้างนิสัยทำงานเกินเงินเดือน ข้อ สี่ เพิ่มความกระตือรือร้นในการคิด พูด แล้วก็ทำของคุณ ข้อ ห้า สร้างสมรรถภาพแห่งศรัทธาของคุณขึ้นมา ข้อ หก ควบคุมและบังคับอารมณ์ของคุณ ข้อ เจ็ด ควบคุมนิสัยใช้ความคิดครอบงำคุณ แปด เรียนรู้การเปลี่ยนเคราะห์กรรมให้เกิดประโยชน์ เก้า แปลกามอารมณ์ สิบ ถือปฏิบัติการสวดวิงวอนเป็นนิสัย ข้อ สิบเก้า การกระตุ้นตัวเองด้วยการลงมือทำอยู่เสมอ เป็นพลังสร้างสรรค์ของมนุษย์ และมันยังเป็นแรงกระตุ้นที่จะทำให้เราชักจูงตัวเองได้ เพื่อไปสู่ความสำเร็จที่ต้องการ จงมีศรัทธาที่ลึกซึ้ง จงคุ้นเคยกับตัวคุณเอง คนสำคัญที่สุดที่คุณควรจะรู้จัก และทำความรู้จักให้ดีก็คือ ตัวของคุณยังไงล่ะครับ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง ในส่วนลึกที่สุดของตัวคุณเอง ถ้าคุณรู้จักตัวคุณเอง เข้าใจพลังอำนาจของคุณ คุณจะสามารถบันดาลทุกอย่างได้ ความเฉลียวฉลาด พลังแห่งวิญญาณ ระเบียบวินัย พลังอำนาจต่างๆ มันคือกุญแจไปสู่ความพึงพอใจ และกำไรของชีวิต จงมีศรัทธาที่ลึกซึ้งกับตัวเอง หากคุณไม่เคยค้นพบเอกลักษณ์ของตัวเอง เป็นความผิดพลาดที่น่าเศร้า ความรู้จักคุ้นเคยกับชีวิตที่ละเอียดอ่อนที่สุด จงฟังเสียงหัวใจตัวเองบ้าง และนั่นอาจจะเป็นทางที่ดีที่สุด ที่คุณจะเอาชนะความกลัว ความวิตกกังวล และการที่คุณเนี่ยไม่สามารถตัดสินใจได้ และมันจะสามารถนำคุณไปสู่ความเข้าใจที่ดีกว่า ในเรื่องของพลังชีวิตที่ลึกซึ้ง ทำให้คุณสามารถควบคุมองค์ประกอบ ที่มันจำเป็นทุกอย่าง ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนา ตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ เป็นเพื่อนซี้ที่ทรงอำนาจที่สุดของคุณ การที่คุณจะรู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ การที่จะได้เรียนรู้ถึงธาตุแท้ตัวเอง คุณจะต้องใช้ความคิดและความจดใจจ่อ ฟังเสียงหัวใจตัวเองเข้าไว้ จงหาสถานที่เงียบๆ แล้วใช้ความคิดของคุณ ถึงคนที่คุณอยากจะเป็น คุณอยากเป็นใครครับ ด้วยความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ให้เขียนมันออกมาหรือว่านึกหรืออาจจะพูดก็ได้ อย่าหาข้อแก้ตัว อย่าโทษคนอื่น หากคุณรู้สึกว่าคุณต้องการสิ่งนั้นจริงๆ จากนั้นจงเลือกตัดสินใจในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ จงใช้จุดมุ่งหมายอันนี้ เป็นจุดหมายที่เฉพาะหน้าและยาวนาน จงอยู่ลำพังนานที่สุดเท่าที่คุณต้องการกับเป้าหมายที่คุณอยากจะเป็น คนที่คุณอยากจะเป็น ข้อ ยี่สิบ พื้นฐานของศรัทธา ข้อหนึ่ง คือการมีเป้าหมายที่สำคัญและแน่นอน ข้อสอง ท่าทีจิตใจในเชิงสร้างสรรค์ ข้อสาม มีหุ้นส่วนอภิจิต ข้อสี่ มีสำนึกในข้อเท็จจริงที่ว่าเคราะห์กรรมทั้งปวงเนี่ยมีเมล็ดพันธุ์มีประโยชน์ที่เท่าเทียมกัน หรือมากกว่ามาด้วยเสมอ ข้อห้า มีการสวดวิงวอนอย่างน้อยวันละครั้ง ด้วยความสำนึกรู้คุณของชะตากรรมของพระเจ้า ข้อหก สำนึกรู้คุณความมีอยู่จริงของพระเจ้าผู้สร้างโลก ข้อเจ็ด จงรู้จักตัวของคุณเอง ข้อจำกัดเพียงอย่างเดียวที่เรามีอยู่ก็คือ การหลอกลวงตัวเอง ที่เรายอมให้สิ่งแวดล้อมของชีวิตกำหนดจิตใจของเรา การกระทำของเรา ความเชื่อของเรา แต่ตามข้อจำกัดนี้ เราสามารถเพิกถอนมันได้ เพราะฉะนั้นตัดสินใจที่จะมีอภิสิทธิ์กับตัวเอง อนุญาตตัวเอง ให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ข้อแปด ทบทวนความพ่ายแพ้และเคราะห์กรรมในอดีตของตนอย่างใคร่ครวญ จงทบทวนทุกอย่างด้วยการเรียนรู้ ข้อเก้า ความเคารพตนเองจะแสดงให้เห็นถึงความปรองดองกับจิตใต้สำนึกของตนเอง ความสำนึกผิดเป็นสิ่งมหัศจรรย์ มันเป็นผู้รักษาความยุติธรรมให้กับคุณ มันนั่งอยู่เหนือความคิดและการกระทำของคุณ มันปราศจากความลำเอียง คุณแค่รู้สึกว่าคุณสำนึกรู้คุณ คุณสำนึกผิดก็พอ มันคือการยอมรับและเคารพตนเองอย่างแท้จริง ข้อ ยี่สิบเอ็ด ศรัทธาเป็นสิ่งที่จะต้องมาก่อนพลังแห่งความสร้างสรรค์ เนื่องจากว่ามันให้ความเป็นกันเองในสายตาแห่งหัวใจที่พร้อม มันให้สัดส่วน การวิเคราะห์ และสมรรถนะที่มุ่งมั่นต่อการไปข้างหน้า สำหรับคนที่แสวงหาบุคลิกลักษณะที่ทรงอำนาจในการจูงใจผู้คน ก็ไม่มีอะไรที่จะแทนที่การประเมินตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ต่อตัวเองได้เลย เพราะฉะนั้นความศรัทธาบางอย่างเนี่ยก็คือการซื่อสัตย์กับตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณย่อมเป็นไปตามศรัทธาที่คุณมี มันคือกฎแห่งความเป็นตัวของตัวเอง คือกฎแห่งเสรีภาพ เท่ากับคำสอนของพระเยซูคริสต์ในเรื่องสันติภาพ ดังนั้นเราจะต้องเห็นคุณค่าตัวเอง และหัวใจของมันก็คือ เราจะต้องรู้คุณค่าของตัวเราเอง และใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ จงเชื่อในพระเจ้า จงเชื่อในตัวเราเอง และเราจะเริ่มเชื่อในเพื่อนมนุษย์ของเรา ข้อ ยี่สิบสอง จงมีบุคลิกที่น่าเชื่อถือ คนเราเนี่ยจะถูกเห็นจากโลกภายนอก การแต่งกายกิริยาท่าทาง ความสนใจต่างๆ จงรักษาท่าทีแห่งจิตใจในเชิงสร้างสรรค์ จงเริ่มบังคับตัวเองอย่างเคร่งครัด บนพื้นฐานของความกล้า ที่จะรู้จักข้อผิดพลาดของตัวเอง และมีความต้องการมันอย่างแท้จริง ความร่ำรวยอันยิ่งใหญ่ สิบสอง ประการแห่งชีวิต มันก็คือเราจะต้องตรวจสอบมาตรฐานของเรา เพื่อนำไปสู่การสร้างสรรค์ สิ่งที่คุณมองหาในคนอื่นๆก็คือ สิ่งที่คุณจะพบว่ามันก็สะท้อนมาจากตัวคุณเองในที่สุด นิสัยมองหาสิ่งดีในผู้อื่น จะนำไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งดีในตัวเอง ทุกคนจะต้องระลึกว่าไม่มีสิ่งใดที่เราจะวิตกกังวล ควรค่าแก่การวิตกกังวล และสิ่งที่เราวิตกกังวลก็มีอยู่ด้วยกันสองอย่าง ข้อหนึ่ง สิ่งที่เราแก้ไขได้ ข้อสอง สิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ จงระวังเรื่องน้ำเสียงของคุณ จึงควรจะอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างระมัดระวัง ควรมีนิสัยยิ้มแย้มแจ่มใส ควรมีกล้ามเนื้อที่ควบคุมริ้วรอยบนใบหน้า อย่าหน้านิ้วคิ้วขมวด จงยิ้ม จงแสดงน้ำเสียงที่เป็นมิตร และแสดงสีหน้าประกอบ ซึ่งเป็นหน้าต่างซึ่งใครๆเนี่ยเขาก็มองเห็นได้ ไหวพริบก็คือการกระทำ และการพูดสิ่งที่ถูกต้อง ในเวลาที่เหมาะสม คนเราส่วนมากเนี่ยมันจะแสดงความไม่มีไหวพริบในหลายๆทาง เช่น สามหาวและขี้โมโห พูดไม่หยุด หุบปากนิ่งจะเหมาะสมมากกว่า สอดแทรกระหว่างที่คนอื่นกำลังพูด พูดถึงแต่ตัวเองไม่หยุด ชอบแสดงความเห็นออกมา ทั้งที่ไม่มีใครขอร้อง อวดอ้างว่าเป็นเพื่อนหรือว่าคุ้นเคย แสดงความรังเกียจของตนอย่างไม่มีขอบเขต ยี่สิบสาม คุณสามารถสร้างพลังอำนาจแห่งการโชคดีที่สุดได้ ด้วยการสร้างประสบการณ์ในการเรียนรู้ต่างๆ ยี่สิบสี่ หัวใจของปรัชญาทั้งหมดของดอกเตอร์นโปเลียน ฮิลล์ มีทั้งหมด สิบเจ็ด ประการคือ ข้อหนึ่ง มีความแน่นอนของเป้าหมาย รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ ชัดเจนไปเลยว่าต้องการอะไร เช่น อยากได้เงิน เงินจำนวนเท่าไหร่ เป็นต้น ข้อสอง มีพลังอภิจิต นั่นก็คือมีการร่วมมือกันด้วยความชอบพอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีทีม มีบ้าน มีทีมขายต่างๆ มีเพื่อนๆ มี partner คุณก็สามารถใช้ประโยชน์จากการศึกษาความชำนาญ เงินทุนของคนอื่นได้ เพื่อบรรลุเป้าหมายตามที่คุณต้องการ กลุ่มอภิจิตของคุณจะเริ่มต้นด้วย การที่คุณเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับใครสักคนหนึ่ง นั่นหมายถึงว่าคุณมีเพื่อนหรือว่ามีทีมนะครับ ข้อ สาม มีศรัทธาประยุกต์ ข้อ สี่ มีบุคลิกลักษณะต้องตาต้องใจ มีบุคลิกลักษณะอ่อนโยน มีเสน่ห์ดึงดูด ดูดีทั้งภายในและก็ภายนอก จงยิ้มและโลกจะยิ้มให้กับคุณ ข้อ ห้า มีนิสัยทำงานเกินเงินเดือน ทำงานเกินความคาดหวัง ข้อ หก มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดริเริ่ม ข้อ เจ็ด มีการบังคับตนเองให้สมดุลอย่างถูกต้อง ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อย่างดี ข้อ แปด รู้จักควบคุมความสนใจของตนเอง ให้อยู่ในสมดุล ให้มีพลังงานสูง ข้อ เก้า มีความกระตือรือร้น ข้อ สิบ มีจินตนาการที่ดีในเชิงสร้างสรรค์อยู่เสมอ ข้อ สิบเอ็ด เรียนรู้จากความล้มเหลว ข้อ สิบสอง ทำงบประมาณเวลาและการเงิน ข้อ สิบสาม มีท่าทีจิตใจในทางสร้างสรรค์ ข้อ สิบสี่ มีความคิดถูกต้องเที่ยงตรง ข้อ สิบห้า มีสุขภาพที่สุขสมบูรณ์ ข้อ สิบหก มีความสามัคคีปรองดองกันภายในจิตใจของตัวเองและกับผู้อื่น ข้อ สิบเจ็ด มีอำนาจนิสัยแห่งเอกภพ ข้อ ยี่สิบห้า คำพูดเพียงอย่างเดียวขายไม่ได้เลย พูดเก่งอย่างเดียวพูดน้ำไหลไฟดับ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องขายได้ คุณจะต้องหยุดและสังเกต หยุดฟังสิ่งที่คนอื่นพูดออกมา เช่นเดียวกัน ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาคืออะไร คุณจะรู้ว่าเขาต้องการอะไร มีอะไรกันแน่ที่อยู่ในใจของพวกเขา และสิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องมีความกระตือรือร้น มีการเตรียมข้อมูลเป็นอย่างดี คุณสมบัติพื้นฐานแปดประการของนักเดินตลาดที่ประสบความสำเร็จ ข้อ หนึ่ง มีความสมบูรณ์ทางร่างกาย ข้อ สอง มีความกล้าหาญ ข้อ สาม มีจินตนาการ ข้อ สี่ คำพูด คำพูดจะต้องมีเสียงดังพอเหมาะพอดี แสดงถึงความกระตือรือร้นและเข้มแข็ง ข้อ ห้า มีบุคลิกต้องตาต้องใจ ข้อ หก มีการสะกดจิตผู้อื่น ด้วยการมีความเชื่อมั่นในตนเอง ยี่สิบหก การมีคุณสมบัติอย่างมืออาชีพก็คือ ข้อ หนึ่ง มีความรอบรู้ในสินค้าที่ตัวเองขาย ข้อ สอง มีความเชื่อถือในสินค้าหรือบริการของตัวเอง ข้อ สาม มีความเหมาะสมของสินค้า ข้อ สี่ มีราคาที่เหมาะสม ข้อ ห้า มีความรอบรู้ในตัวผู้มุ่งหวังหรือว่าลูกค้าของคุณ ข้อ หก มีความเข้าใจผู้มุ่งหวังว่าเขามีความสามารถในการซื้ออย่างไร มีความจำเป็นอย่างไร ข้อ เจ็ด มีความสามารถในการเข้าถึงจิตใจของผู้มุ่งหวัง ข้อ แปด มีความสามารถที่จะปิดการขาย คุณสมบัติส่วนตัว ข้อ เก้า นักจัดการแสดง ข้อ สิบ การควบคุมตนเอง ข้อ สิบเอ็ด มีความคิดริเริ่ม ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน ทุกวัน คุณกำลังเผชิญหน้ากับโอกาสและการช่วยเหลือบางอย่าง เพราะฉะนั้นจง add value ของตัวเอง และช่วยลูกค้าให้มากที่สุด เพื่อจะได้สิ่งที่ต้องการ ข้อ สิบสอง มีความใจกว้าง สิบสาม มีความคิดถูกต้องเที่ยงตรง สิบสี่ มีความมุ่งมั่นในตนเอง สิบห้า มีความศรัทธา สิบหก มีนิสัยช่างสังเกต สิบเจ็ด มีนิสัยให้บริการมากกว่าที่จะคาดหวัง ข้อ สิบแปด การเอาประโยชน์จากความล้มเหลวและความผิดพลาดมาเป็นข้อดีของตนเอง ข้อ สิบเก้า มีกลุ่มอภิจิต ข้อ ยี่สิบ มีเป้าหมายสำคัญที่แน่นอน ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด มีการถือปฏิบัติตามกฎทองคำ กฎทองคำประยุกต์ ข้อ ยี่สิบสอง มีความกระตือรือร้น ยี่สิบสาม มีความทรงจำที่ดี ยี่สิบสี่ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ยี่สิบห้า มีความเชื่อในการสำเร็จ ยี่สิบหก มีการตัดสินใจเด็ดขาดและถูกต้อง ข้อ ยี่สิบเจ็ด จุดอ่อนแอสำคัญในบุคลิกและอุปนิสัยของคนเดินตลาด ข้อ หนึ่ง มีนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง ข้อ สอง มีความกลัวเป็นพื้นฐาน ข้อ สาม ใช้เวลามากเกินไปในการทาบทาม แทนที่จะเปิดการขาย ข้อ สี่ การโยนความรับผิดชอบไปยังผู้จัดการฝ่ายขาย ข้อ ห้า มีข้อแก้ตัวที่ดีเยี่ยม ข้อ หก เสียเวลามากเกินไปในห้องรับแขกหรือว่าร้านกาแฟ ข้อ เจ็ด การซื้อเรื่องราวของเคราะห์ร้าย แทนที่จะขายสินค้าซะก่อน ข้อ แปด สนุกสนานเกินขีดจำกัด ข้อ เก้า การอาศัยผู้มุ่งหวังจากผู้จัดการฝ่ายขาย ข้อ สิบ การรอคอยที่จะฉวยโอกาสทางธุรกิจ ข้อ สิบเอ็ด รับฟังคำว่าไม่ ข้อ สิบสอง กลัวการแข่งขัน การวางแผนอุปกรณ์และกิริยาท่าทาง ข้อ สิบสาม การล้มเหลวที่จะวางแผนงานล่วงหน้า ข้อ สิบสี่ จดบันทึกและนัดหมายไม่เข้าท่า ข้อ สิบห้า ความเชื่องช้าของคนขาย ข้อ สิบหก ใช้อุปกรณ์เก่าแล้วก็ล้าสมัย ข้อ สิบเจ็ด ไม่พกปากกาไม่มีปากกาใช้ ข้อ สิบแปด อาศัยแว่นตาแทนการแก้เขิน ข้อ สิบเก้า เสนอขายอย่างน่าเบื่อหน่าย ข้อ ยี่สิบ เอาปัญหาส่วนตัวไปเกี่ยวกับลูกค้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด ล้มเหลวที่จะอ่านและปฏิบัติตามเกี่ยวกับงาน ข้อ ยี่สิบสอง การจอดรถอย่างไม่มีมารยาท ข้อ ยี่สิบสาม การสัญญาในสิ่งที่บริษัทให้ไม่ได้ ข้อ ยี่สิบสี่ ความไม่รอบคอบ ข้อ ยี่สิบห้า อุปกรณ์ไม่พร้อม ข้อ ยี่สิบหก ทุนนิยมแจ่มชัด ข้อ ยี่สิบแปด องค์ประกอบสำคัญที่สร้างความเชื่อมั่น ข้อ หนึ่ง มีนิสัยรับใช้มากกว่าค่าจ้างหรือว่าความคาดหวัง ข้อ สอง ทำในสิ่งที่ไม่หวังผลกำไรจากคนที่รับประโยชน์ ข้อ สาม ไม่พูดหรือว่าเขียนในสิ่งที่ตนไม่เชื่อว่าเป็นความจริง ข้อ สี่ มีความปรารถนาอย่างจริงใจในหัวใจ ข้อ ห้า มีการกระทำที่ดีแก่ทุกคน ข้อ หก ทำดีที่สุดเพื่อที่จะดำรงชีพ ข้อ เจ็ด ไม่รับเอาสิ่งใดมาเป็นสิ่งตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่ ข้อ แปด ไม่เรียกร้องสิ่งใดจากใคร โดยปราศจากความเชื่อว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องในสิ่งนั้น ข้อ เก้า ไม่ถกเถียงกับใครในเรื่องที่ไร้สาระ หรือรายละเอียดที่ไม่จำเป็น ข้อ สิบ รักษาความยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม จงเป็นคนที่มีความสุข ข้อ สิบเอ็ด มีการรับผิดชอบทุกสิ่งที่เราขายไป อาจจะเป็นคำพูดที่เกินไปหน่อย แต่เมื่อมันเป็นความจริง มันก็จะเป็นหลักประกันที่ดีที่สุดของคนเดินตลาดที่จะทำธุรกิจต่อไป ยี่สิบเก้า แรงบันดาลใจพื้นฐาน สิบ ประการได้แก่ ข้อ หนึ่ง ความปรารถนาในการเอาตัวรอด ข้อ สอง ความปรารถนาในการได้เงินทอง ข้อ สาม ความปรารถนาในความรัก ข้อ สี่ ความปรารถนาในกามอารมณ์ ข้อ ห้า ความปรารถนาในอำนาจและชื่อเสียง ข้อ หก ความปรารถนาในการเอาชนะความกลัว ข้อ เจ็ด ความปรารถนาในความพยาบาท ข้อ แปด ความปรารถนาในเสรีภาพ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ข้อ เก้า ความปรารถนาที่จะสร้างสรรค์ทางความคิดและวัตถุ ข้อ สิบ ความสงสารผู้ที่โชคร้าย แรงบันดาลใจเหล่านี้เรียงลำดับโดยประมาณการตามความสำคัญและประโยชน์ของมัน การขายที่แรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่นักเดินตลาดควรจะทำ สามสิบ ความอ่อนแอที่สำคัญที่สุด หก ประการสำหรับนักขาย ข้อ หนึ่ง มีความล้มเหลวที่จะเสนอแรงบันดาลใจสำหรับการซื้อ ข้อ สอง ขาดความภาคเพียรในการขายและการปิดการขาย ข้อ สาม ล้มเหลวที่จะวิเคราะห์ผู้มุ่งหวังหรือลูกค้า ข้อ สี่ ล้มเหลวที่จะสร้างความเป็นกันเองกับผู้มุ่งหวัง ข้อ ห้า ขาดจินตนาการ ข้อ หก ไม่มีความกระตือรือร้น ความบกพร่องเหล่านี้เป็นสิ่งสามัญของคนขายสินค้าส่วนใหญ่ ซึ่งการขายทุกประเภท ความอ่อนแออย่างใดอย่างหนึ่ง จะทำลายโอกาสในการขายลงได้ จงเป็นกันเองกับคนซื้อ จงรู้จักตนเอง จงรู้จักคนอื่น ก้าวแรกก็คือ ข้อ หนึ่ง คนเดินตลาดจะต้องเชื่อถือในตัวเอง และสินค้าของตัวเองซะก่อน ข้อ สอง คนเดินตลาดจะต้องเป็นกันเองกับลูกค้า ก้าวแรกของนักขายก็คือ ข้อ หนึ่ง จะต้องเชื่อถือในตัวเองและสินค้าตัวเอง ข้อ สอง จะต้องเป็นกันเองกับลูกค้า การมีความเชื่อมั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การมีความสนใจจะต้องสนใจลูกค้าอย่างแท้จริง จะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค้า วิธีการที่ทำให้คุณเกิดความเป็นกันเองได้แก่ ข้อ หนึ่ง การติดต่อทางสังคมโดยอาศัยสโมสร เป็นที่พูดกันว่าธุรกิจอเมริกาทำกันในสนามกอล์ฟมากกว่าในสำนักงาน แน่นอนว่านักเดินตลาดชั้นยอดทุกคนย่อมรู้ถึงคุณค่าของการติดต่อทางสังคม ข้อ สอง การเป็นสมาชิกในโบสถ์ ข้อ สาม บ้านพักและกิจกรรมร่วมกันอื่นๆ ในการขายหลายชนิดเนี่ย คนในตลาดพบว่าจะช่วยได้มากถ้าเกิดว่ามีการติดต่อกันตามบ้านหรือว่างานสังสรรค์ ข้อ สี่ มีความเอื้อเฟื้อการเป็นส่วนตัว เช่น การนัดรับประทานอาหารค่ำ มันจะทำให้มีโอกาสมากขึ้นในการขาย ข้อ ห้า มีความสนใจร่วมกันเป็นงานอดิเรก ข้อ หก มีการรับใช้สังคม ข้อ เจ็ด มีการเขียนจดหมาย ข้อ แปด มีการพูดในที่ชุมชน โดยสรุปแล้ว การปิดการขายเนี่ยไม่ใช่เป็นวิธีที่ยากเลย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องควบคุมพลังจิตใจของตัวเอง ควบคุมกระบวนการทั้งหมด เตรียมข้อมูลให้ดี เพื่อที่จะขายได้ และนี่เป็น สามสิบ แนวคิดสำคัญ ในหนังสือคุมโชคชะตาคว้าความสำเร็จ นโปเลียน ฮิลล์ Motivation Podcast สวัสดีครับ